ช่วงนี้ชอบกินของทอดมาก <laughs> แล้วก็หม่าล่าครับหม่าล่าเป็นอะไรที่เยียวยาจิตใจมากๆ สตาร์ทอัพถ่ายอยู่นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับหุ่นพยนต์เป็นภาพยนตร์ที่เข้าโรงเรื่องแรกในชีวิตผมครับ ก่อนที่จะไปพบกับอัพอย่าลืมกดไลค์กด subscribe madan.fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อัพภูมิพัฒน์ครับ และนี่คือ five facts about me ของผมเองครับ fact ข้อที่หนึ่งช่วงนี้คือผมชอบกินน้ำผลไม้ครับ cold press น้ำผลไม้ปั่นใดๆได้หมดเลยครับผมชอบกินใช่ชอบกิน ข้อที่สองครับผมช่วงนี้ก็ถ่ายค่อยๆรักอยู่นะครับผมก็ได้ดูทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยนะครับก็ยังไงขอฝากพี่แมนกับน้องเบนด้วยนะครับผมในเรื่องค่อยๆรักนะครับรวมถึงตัวละครอื่นๆด้วยนะครับ ข้อที่สามครับผมสตาร์ทอัพถ่ายอยู่นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับข้อที่สี่ครับผมช่วงนี้ชอบกินของทอดมาก <laughs> แล้วก็หม่าล่าครับหม่าล่าเป็นอะไรที่เยียวยาจิตใจมากๆข้อที่ห้าข้อสุดท้ายหุ่นพยนต์เป็นภาพยนตร์ที่เข้าโรงเรื่องแรกในชีวิตผมครับก็ยังไงก็ขอฝากหุ่นพยนต์ไว้ด้วยนะครับและนี่คือ five facts about me ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe madan dot fun ด้วยนะครับบ๊ายบาย